เพื่อนตั้งฉายาเป็นเจ้าหญิงคุยทีเดียวเจ็ดคน เปิดบ้านเกรซ กาญจน์เกล้า นาทีล่อซื้อกระเป๋าคืน หลังถูกยกเค้าหวั่นคนใกล้ตัวเลือกเยอะไหมตามสไตล์สาวสวยไม่ค่ะ เป็นคนเต็มที่กับความรัก ไม่เคยเล่น จริงจังเสมอ ไม่เคยบริหารเสน่ห์นะคะ ฉายาสโนไวท์กับผู้ชายทั้งเจ็ดมาอย่างไร อันนี้คือฉายาที่เพื่อนตั้งให้ เป็นช่วงที่เลิกกับพี่ก้องแหละค่ะ ค่อยๆมีคนเข้ามาคุยกันถึงช่วงที่ประมาณเจ็ดคน เพื่อนสนิทก็เลยตั้งให้เรียกเลยสโนไวท์ความรักครั้งหนึ่งที่ดูเหมือนตัวเราค่อนข้างคลั่งรักเลยทีเดียว ไม่ต้องรับงานไปเลยสิคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยว่างมาเจอ งั้นไม่เป็นไร ฉันไปเจอเธอได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นความรักที่ทำให้เจ็บมากที่สุด ตีสี่มีโทรศัพท์เข้ามา แต่ไม่ใช่เสียงแฟน เป็นเสียงผู้หญิง คือเหมือนอยู่กันสองคน โทรศัพท์ลั่นหรือเปล่าไม่รู้ เอาจริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบ แต่ตอนนั้นโคตรทรมานเลย ยิ่งกว่าในละครอีก หลังจากที่เกรซโทรหาแล้วเขาไม่รับเป็นสิบสาย เลยของขึ้นไม่ไหว แล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ในใจมันแตกสลายเต็มไปด้วยคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากกรณีที่นักแสดงสาวสวย เกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเสียงกล้าว ประกาศถูกขึ้นบ้านฉกกระเป๋าหรูราคาแพง พร้อมสิ่งของอื่นๆ ซึ่งมูลค่ารวมกว่า สาม ล้าน ต่อมาสาวเกรซได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้า ตอนนี้สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว ส่วนของได้กลับคืนมาได้เกือบทั้งหมดแล้ว สาวเกรซได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงทั้งหมดว่า อัปเดตคดีตอนนี้จับคนร้ายได้แล้ว ส่วนของได้เกือบทั้งหมด เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้น ด้านวินาทีที่รอจับคนร้ายก็แอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะปกติไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราอยากไปดูด้วยตัวเองว่าจะใช่คนใกล้ตัวหรือเปล่า เนื่องจากมีแอบกังวลว่าจะเป็นคนใกล้ตัว โดยเรามีการวางแผนกับเจ้าหน้าที่และทางร้านรับซื้อว่าจะมีการล่อซื้อวันนี้นะ แล้วให้เจ้าหน้าที่สอบสวนปลอมตัวเป็นบุคคลธรรมดา หลายคนมองว่าเราเป็นนาตาชาตามบุกเองเลย เพราะอยากที่จะรู้ ซึ่งบางคนบอกว่าลุยเองไม่กลัวอันตรายหรอ เราก็กลัวแหละ แต่เราไม่ได้ไปตอนที่เขาบุกจับ เรารออยู่บนรถ พอเขาจับได้ เราก็เข้าไปตรวจเช็คของว่าของเราไหม ทางนี้ไม่ได้มีการพูดคุยกับคนร้าย เพราะไม่อยากให้ค่า สรุปคนร้ายไม่ใช่คนใกล้ตัว เป็นโจรร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขารู้บ้านเรา รู้เวลาเข้าออกบ้านเรา คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เองค่ะ ว่าบ้านนี้เป็นบ้านของนักแสดง